ไปดูในส่วนของพื้นที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างค่ะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจดูสิ่งของและรวมไปถึงความเสียหายของพี่น้องประชาชนหลังจากที่ต้องประสบกับอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่ค่ะ นางพาติเมาะสดียามูค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีพร้อมคณะนะคะ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็ได้ล่องเรือในแม่น้ำปัตตานีค่ะ ลงพื้นที่ตรวจผู้ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานี โดยเฉพาะในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลปะกาหะรังอำเภอเมืองค่ะ เป็นพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังเป็นประจำทุกปีนะคะ จากแม่น้ำปัตตานีเอ่อล้นตลิ่งเข้ามาในหมู่บ้าน โดยได้เยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัยพร้อมมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชนในเบื้องต้น ทั้งนี้ทางจังหวัดปัตตานีค่ะ ก็ยังคงมีปริมาณน้ำท่วมสูงใน สิบ อำเภอ และยังคงรอการระบายน้ำสู่ทะเลค่ะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็เผยว่าทางหน่วยงานราชการค่ะ ก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขึ้นทุกอำเภอ คอยดูแลพี่น้องประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมจัดหาชุดทีมกู้อาอาสากู้ชีพเร่งด่วนชุดละ สามสิบ คนค่ะ เพื่อที่จะออกลาดตระเวนตามจุดเสี่ยงต่างๆนะคะ เป็นการเตรียมให้ความช่วยเหลือและเคลื่อนย้ายผู้สูงอายุเด็กเล็กและผู้ป่วยติดเตียงที่อาศัยอยู่ในบ้านที่อยู่ในซอยลึกๆนะคะ ให้เข้าถึง การดูแลและรวมไปถึงพามาในพื้นที่ปลอดภัย รวมไปถึงการให้ความช่วยเหลือในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร ด้านถุงยังชีพ และรวมไปถึงการดำเนินการโดยมอบหมายให้ท้องถิ่นดูแลนะคะ ในส่วนของหนึ่งถึงวันนี้ค่ะ ก็ยังเห็นการระบายน้ำจากเขื่อนบางลางในพื้นที่จังหวัดยะลาที่มีการปล่อยน้ำมาอีกระลอกด้วย ก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชน ให้มีการเตรียมรับมืออุทกภัยและยกสิ่งของที่จำเป็นขึ้นไว้ที่สูงนะคะ เพื่อเป็นการป้องป้องกัน และก็เพื่อเป็นความปลอดภัยของตัวเองและ ทรัพย์สินอีกด้วยค่ะ